ความรุ่งเรืองทางศาสนาที่ริเริ่มในสมัยพระยาอาทิตยราชได้ถูกสืบทอดเป็นราชประเพณีต่อไปยังกษัตริย์องค์ต่อมาในราชวงศ์เช่นพระยาธรรมิกราชที่โปรดให้สร้างพระอัฏฐารสซึ่งปัจจุบันเชื่อว่าคือพระประธานที่วัดอรัญญิการามส่วนพระยาสววาทิสิทธิทรงบูรณะศาสนสถานครั้งใหญ่ได้แก่ก่อเสริมพระธาตุหริภุญไชยที่พระยาอาทิตยราชสร้างไว้ให้สูงขึ้นเป็น24ศอกและปฏิสังขรณ์รัตนเจดีย์ที่หักพังจากแผ่นดินไหว รวมถึงบูรณะวัดมหาวันทั้งหมดเป็นนกลไกสำคัญในการรักษาความมั่นคงทางสังคมและวัฒนธรรมของหริภุญไชยจารึกวัดดอนแก้วระบุว่าพระองค์ทรงออกผนวดเป็นพระภิกษุณพระอุโบสถวัดเชตวนารามการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนี้ทำให้พระองค์เป็นกษัตริย์ในบ้านเราพระองค์แรกที่มีหลักฐานการออกผนวดอย่างชัดเจนซึ่งได้กลายเป็นราชประเพณีสืบต่อมาในฐานะแบบอย่างทางธรรมก่อนหน้าพญาลิไทยแห่งสุโขทัยและสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งอยุธยาพระองค์ยังสั่งให้คัดลอกหรือจานพระไตรปิฎกและสร้างสถูปหอหุ้มทองคำบรรจุพระไตรปิฎกไว้เป็นจำนวนมากถือเป็นความพยายามครั้งแรกที่มีการบันทึกไว้เกี่ยวกับการรักษาและสังคายนาพระธรรมวินัยซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของพุทธศาสนาเถรวาทที่สืบมาถึงล้านนาในยุคหลังการบูรณะในรัชสมัยของพระยาสววาทิสิทธิยังสะท้อนถึงการรับและการพัฒนาศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากต่างแดนโดยเฉพาะจากอาณาจักรพุกามซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นยุคทองของพุกามเช่นกันอิทธิพลนี้ปรากฏชัดในรูปแบบเจดีย์ทรงเหลี่ยมที่มีซุ้มพระเช่นเจดีย์กูกุดและรูปแบบพระพุทธรูปในยุคนั้นการผสานศิลปะมอญดั้งเดิมเข้ากับศิลปะพุกามนี้ถือเป็นหลักฐานสำ